นี่นะคะผาชีก็เดินขึ้นไปดู เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูนะคะ ฝายที่เราป้านไว้เนาะ โอ้ น้ำไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ มาดูว่านี่ มาดูน้ำห้วยนี้ซะก่อนนะคะ แต่ก่อน โอ้ ห้วยน้อยนะคะ มันก็ไม่ไหลแรง แต่มันก็มีน้ำเยอะเหมือนกันนะคะ มันไม่ไหลแบบทะลักเข้ามาเนาะ อันนี้นะคะเนาะ ไม่ใช่ลำน้ำห้วยบางทรายเหมือนกับแม่ออฟดูเนาะ อันนี้จะเป็นห้วยกระแสนะคะ ห้วยเล็กๆ แต่ก็เนาะ น้ำขึ้นมาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูว่า เขื่อนน้ำนะคะ ที่เราอยู่ที่นะคะบ่อปลานะ เราจะขึ้นไปดูบ่อปลากันนะคะ ว่าน้ำเยอะขนาดไหนเนาะ ไปดูกันนะคะ ขาเป็นแบบนี้เนาะ รถขึ้นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ กลัวหกล้มเนาะ เราไปหมอกควันตอนนี้ก็ยังตกอยู่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเสียหายหรือเปล่า น้ำท่วมหรือว่าเนาะ พ่อก็เดินดุมๆไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ลงไปดู มีอะไรเสียหายหรือเปล่า ทาง เป็นแบบนี้แล้วเนาะ ขาดเป็นหลุมเป็นบ่อไปหมดแล้ว น้ำท่วมหรือเปล่า ชาวบ้านลงไปดูแล้วนะคะ FC มาดูมาดูว้า ไม่ได้แล้วนะคะ FC ไปหมดแล้ว โอ้ ทางที่เราเขื่อนกั้นน้ำไว้นะคะไปแล้วนะคะ FC เอ้ยนี่ที่สวนของเรา ไปหมดไหลทะลักไปหมดแล้วนะ เสียหายโอ้ เสียหายเสียหายแล้ว ฝนมันตกแห้งมันก็เลยไปเบิดแล้ว โอ้ เอาหุ่นได้อยู่บ่หันน่ะ หามบ่ โอ้นี่นะคะ FC บักฝรั่งกำลังเป็นผัด นี่นะคะฝรั่งที่ปลูกไว้โอ้เยอะแยะแล้วก็ไปตามน้ำหมดแล้ว ไม่ได้เป็นตากินแล้ว เขื่อนกั้นน้ำไปแล้วนะคะ เสียหายอีกแล้วนะคะต้องไม่ทำใหม่ ไปสวนไป นาก็ไม่ได้แล้วขาดหมดแล้ว ไหลทะลักลงมา เสียหายไปอีกแล้ว จ้างคนเขาป่านก็โอ้แพงมากเลยนะคะ FC ชาวบ้านก็ลงไปนะคะเพราะว่า เอาหุ่นอยู่บ่หันน่ะ
อ๋อมีไหลแล้ว
อ๋อ
โอ้ มันต้องจ่อยแล้ว โตใหญ่คือ
นะคะฝาสีก็ ตอนนี้ก็ทำงานพอได้แล้วหลายเดือนแล้วเนาะ เสียหายอีกแล้วนะคะ FC เอ้ย เดี๋ยวเราไปดูสวนดีกว่าเนาะ อันนี้ก็คงจะ เสียงบประมาณไปอีกแล้วนะคะเพราะว่า จ้างรถมา ป้านนี่ก็โอ้โห หลายตังค์เหมือนกันนะคะ ว่ามันจะอยู่แล้วแต่มันไม่อยู่เนาะ รวมทะลักลงไป พืชผักสวนครัว ปลาที่ปล่อยไว้ก็ไปหมดแล้วนะคะ FC ฝนก็ยังไม่หยุดนะคะตกมาเรื่อยๆ เสียดายแล้วเนาะ เขื่อนป้านไว้เนาะ ขาดไปอีกแล้วนะคะ ต้องเสียเวลาเสียเงินเสียทองหลายตังค์อีกแล้ว ไปไม่ได้แล้วโอ้ งบประมาณหมดไปอีกแล้ว มาทำไว้อยู่แต่มันไม่ได้เนาะ ขาดไปแล้วนะคะ มันจะเป็นสวน โอ้ไหลทะลักไปหมดแล้วนะคะกว้างมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ ทำอะไรต่อไปได้เนาะ ช่วยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวท่อขึ้นมาไว้นะคะเดี๋ยวมันก็จะไปอีกเนาะ ข้ามไปไม่ได้นะคะข้ามไปฝั่งนู้น ขาดหมดแล้วนะคะ ไหลทะลักลงไป ที่ที่เราที่จะไปนะคะทำ มันก็ไปไม่ได้อีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะต้องหาเงินงบประมาณมาป้านอีกแล้ว ทำอย่างไรก็ไม่อยู่นะคะ นึกว่ามันจะอยู่ได้นะคะหลายปีมานี้เนาะฝนไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ